ก็อันนี้เดี๋ยวพูดที่มาก่อนนะครับ ก็ตัว BizSmartFlow นะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นเหมือนโปรแกรมช่วยในการพัฒนาโปรแกรมนะครับ โดยรูปแบบของฟีเจอร์หรือตัวโปรแกรมเนี่ย มันก็มาจากประสบการณ์ของบริษัทเราเนี่ยแหละที่พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ก็ปีนี้ปีที่ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเดิมเนี่ยเวลาเราสร้างเว็บหรือพัฒนาตัวแอปพลิเคชันเนี่ย เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราเจอบ่อยๆก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเอ่อข้อมูลต่างๆที่มีการคุยกับลูกค้านะครับ ก็คือ requirement นั่นเองนะครับ อย่างเช่น วันนี้เราจะทำหน้าแบบฟอร์มอันนึง ลูกค้าบอกจะเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แต่พอใช้งานจริงเขาต้องการเพิ่ม หรือต้องการแก้ไข หรือแม้แต่โปรแกรมเมอร์เขียนมีบั๊กหรืออาจจะเขียนผิดก็ได้นะครับ แม้แต่เขียนผิดทำอะไรที่อาจจะลืม อย่างเช่น อ่า สมมติว่ากรอกเล้งสั้นไปหน่อย สมมตินะ อ่า ต้องการจะแก้อะไรต่างๆนะครับ บางอย่างไม่ใช่บั๊กหรอก บางอย่างอาจจะเป็นการเพิ่มเติม หรือทำให้มันเหมาะสมขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานมันก็จะตกอยู่ที่โปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คอนเซปต์ของเราที่ทำมาเนี่ย เราต้องการให้อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวมาตรฐานของเว็บ คำว่ามาตรฐานก็คือพวกหน้าแบบฟอร์ม การบริหาร control ตัวฐานข้อมูลอะไรพวกเนี้ย มันจาก coding ให้มันกลายเป็น setting ให้เยอะที่สุดนะครับ การเปลี่ยน coding ให้เป็น setting ให้เยอะที่สุดเนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันงานมันก็ไม่จำเป็นต้องรอโปรแกรมเมอร์อย่างเดียว บางทีเนี่ยแก้หน้าจอมา สิบ รายการ อาจจะแก้คำผิดสัก ห้า รายการอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราโปรแกรมเมอร์บางทีเนี่ยกว่าเขาจะเปิดหาหรือบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนคนหรืออะไรก็ตามนะครับ บางทีมันก็อาจจะช้าหรือทำให้งานมันไปกระจุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถเปิดแก้ได้เลย ผ่านการ setting หรือมีบางอย่างที่เป็นพวกสคริปต์หรือการทำอะไรที่มันบ่อยๆ อย่างเช่นเรื่องของการดักอีเมล ดักเลขที่บัตรประชาชนอะไรพวกนี้ที่มันมันมีสคริปต์ตายตัวอยู่แล้วอะนะครับ มันก็จะช่วยให้ลดเวลาได้นะครับ โดยก็สามารถ manage หรือบริหารพวกฐานข้อมูลได้ด้วยภายในทีเดียวนะครับ มันก็จะทำให้บางทีหน้าหน้าหนึ่งอาจจะใช้เวลาไม่เยอะ แล้วก็สามารถแก้ไขได้เร็วๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมเนี่ยตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ใหญ่ เพราะมันจะต้องทำรองรับหลายๆอย่าง ก็อยากให้ เข้าใจถึงโครงสร้างมันก่อน เพราะการทำงานจริงๆในการอบรมครั้งนี้มันอาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่เวลาเราออกแบบโปรแกรม เวลาเจอโจทย์ลูกค้า มันไม่มีอะไรสำเร็จรูปหรอกว่าดูง่ายกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลักในการออกแบบของมันอยู่นะครับ